สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ยิงไซด์โค้ง Goal of the Week 5 ลูกยิงยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ฟุตบอลไทยลีกนัดที่ 7 จากทั้งหมด 17 ลูกใน 8 คู่ นี่คือ matchday ที่เต็มไปด้วย skill อันยอดเยี่ยมในการจบสกอร์ ส่วนลูกไหนจะถูกใจคิดไซด์โค้งมากที่สุด ไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ อันดับที่ 5
นะครับ สรวัตรยิงตรงนี้โอ้โห เรียบร้อยครับ2-0ครับซ้ายตรงนี้ของสรวัตรเด่นมิตรยิงในจังหวะที่นนท์ม่วงงามกำลังจะถอยลงไปแล้วสุดท้ายเจ็บไปด้วยนะครับนนท์ ครับชมประตูที่2ของทางราชบุรีครับลูกยิงของสรวัตรแล้วนนท์ม่วงงามครับจังหวะถอยไป เจ็บนะครับ กำลังบุกได้ลุ้นประตูตีเสมออยู่นะครับทางด้านของเชียงใหม่ตัดกลับมาอีกทีนี่สรวัตรหลุดเข้าไปกรอบเขตโทษแล้วก็กดด้วยซ้าย
อันดับที่ 4
นะครับบอลของทีมเยือนครับกสิดิตซิกฮาร์ดให้วันชัยสายเปิดจัดเข้ามาลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ1-0ครับ จังหวะยิงเสาแรกของวันชัยจารุนงคลานครับกรพัฒน์ปัดไม่ออกครับ
ดูบอลไหลมานะครับของกสิดิตซิกฮาร์ดไหลมาวันชัยครับกระชากมาในกรอบเขตโทษแล้วกดด้วยเท้าซ้ายครับ บอลเนี่ยครับเบียดเสาแรกครับพยายามที่จะพุ่งปัดแล้วนะครับกรพัฒน์นารีจันทร์แต่ก็ปัดไม่อยู่ครับดูบอลแรงมากครับวันชัยยิงพุ่งดีเหลือเกินครับ1 ประตู
อันดับที่ 3
ศิวกรเข้ามาตรงกลางให้พิธิวัฒน์แล้วต่อไปจังหวะนี้โชติพัฒน์ลากเข้ามาเข้าซ้ายยิงลูกนี้โอ้โห สุดสวยเลยครับโชติพัฒน์พุ่มแก้ว2-1ครับสิงห์เชียงรายแซงขึ้นนำอีกครั้งหนึ่ง
และเป็นตัวสำรองของสิงห์เชียงรายครับลงมาเป็น super sub เลยก็ว่าได้ คือจังหวะขึ้นเกมเนี่ยเคาะอยู่นานครับทางฝั่งเชียงรายสุดท้ายเจอช่องว่างจนได้แล้วก็เป็นโชติพัฒน์กดได้ซ้ายเลยครับลูกนี้หมดสิทธิ์เซฟสำหรับทาง กิตติคุณแจ่มสุวรรณเลยครับ2ลูกที่โดนวันนี้คือหมดสิทธิ์เซฟจริงๆครับ
คือแนวรับของทางหนองบัวเองเนี่ยก็ใช้วิธีคือคุมโซนพอโดนใช้ความสามารถเฉพาะตัวพาบอลเข้าไปเนี่ยมันเหมือนกับว่าโซนมันก็ยัง
อันดับที่ 2
เกมติดต่อกันแล้วนะครับ
เปิดยาวมาครับโฮชามงได้สันติธรเล่นลูกนี้ยากครับ แต่ว่ายังได้บอลอยู่แล้วอิซันเมโลเจอ3คนพามาเองแล้วลองยิงซ้ายลูกนี้โอ้โห สุดสวยเลยครับซ้ายลูกนี้ของอิฟซันเมโลครับขอนแก่นยูไนเต็ดบุกนำเมืองทองแล้ว1-0
โอ้โหลูกนี้นี่100คะแนนเต็มครับสุดๆจริงๆครับวิลสันเมโล เต็ม10ให้100เลยครับ ดูอีกครั้งครับพามาเองด้วยครับหลบไป 2-3 คนครับแล้วเข้าซ้ายแล้วซัดทันทีครับโอ้โห ดูครับความสามารถเฉพาะตัวล้วนๆครับพาหนีมาแล้วใส่ด้วยซ้ายลูกนี้ครับ จังหวะยิงลูกนี้ครับ 1-0 ครับบุกมานำแล้วครับขอนแก่นยูไนเต็ด
และอันดับที่ 1
เริ่มนะครับ ทางฝั่งของทีมเยือนครับอยู่ในชุดเทาส่วนเจ้าบ้านนั้นอยู่ในชุดเสื้อสีชมพูมาเลยครับเฟลิเป้เปิดมาเอกนิตลูกนี้ยาวไปนิดนึง หนองบัวทัศนพงศ์โดนบีบโอ้โหเตะอัดแล้วบอลยังไม่ออกด้วยนะครับ เคลียร์ออกมาไม่ดีโอ้โหสุริยาให้บอลเข้าไปข้างในเฟลิเป้ได้ยิงลูกนี้โอ้โห 1-0 แล้วครับในนาทีที่25ขออภัยครับวินาทีที่25โอ้โห เกือบจะทำลายสถิติของบิลโรซิมาได้นะครับแต่ว่าโอ้โหยังไม่ถึง1นาทีครับปรากฏว่าทางเชียงรายบุกมานำหนองบัวไปแล้วครับ
ได้ประตูเร็วจากการเป็นทีมเยือนอีกหนึ่งนัดนะครับสำหรับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดเกมเจอชลบุรี FC นั้นก็นำตั้งแต่ 14 วินาทีแรกและเป็นจังหวะแรกของเกมซึ่งจังหวะยิงของฟิลิเป้ก็เป็นจังหวะจับบอลครั้งแรกๆของเขาเหมือนกันเลยครับเกมมาจากกราบซ้ายนะครับโดนบีบเร็วสุดท้ายเนี่ยบอลมาเข้าทางฟิลิเป้ครับได้แตะหลอกหนึ่งทีแล้วยิงนอกกรอบเลยครับระยะก็ใกล้ๆเคียงกับทางบิลเลยนะครับ
โอ้โห ดูครับ ไม่ยอมให้น้อยหน้ากันยังไม่ถึง1นาทีด้วยกันทั้งสองคนนะครับทั้งบิลแล้วก็ทั้งเฟลิเป้ กิติคุณจำสุวรรณนี่ บินปัดลมเลยครับบอลนี่มันพุ่งเข้าไปเสียบ
และทั้งหมดนี้คือยิงไซด์โค้ง Goal of the Week 5 ลูกยิงยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ฟุตบอลไทยลีกนัดที่ 7 แล้วพบกันใหม่ในเกมต่อไป สวัสดีครับ